สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้ครับเรามีส่งมอบรถตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้นะคะ Mitsubishi Xpander Cross นะคะ ตัว Hev Hybride โฉมใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ของเรานั่นเองค่ะ
และต้องบอกว่าตอนนี้นะครับใครจองช่วงนี้นะครับได้ราคาพิเศษเลยนะครับเพราะจะได้ราคาพิเศษแค่เพียง เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทสำหรับสีเทากราไฟต์แบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นราคานี้ยืนถึงแค่ เจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ และคันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะนอกจากที่จะได้รับราคาพิเศษแล้ว ก็ยังได้โปรโมชั่นจัดเต็มด้วย
อ่าใช่เลยนะครับเพราะลูกค้านะครับต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าเลือกที่ใช้เงินเยอะนิดนึงนะครับต้องการใช้เงินนะครับรวมทั้งหมดนะรวมทั้งดาวทั้งของแต่งแล้วครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าได้รับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
โอ้โห ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีดอกเลยนะครับทำให้ค่างวดสบายๆแค่เพียง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วก็ สี่ ปีจบเลยนะคะ แป๊บเดียวเองเนาะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เสียดอกสักบาท แถมเราตกแต่งให้พร้อมแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาชมกันค่ะ สำหรับการตกแต่งนะคะ คันนี้เลยเราเริ่มจากนี่เลยค่ะ โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้า Xpander Cross สวยๆแบบนี้ เลือกเป็นสีเมทัลลิกนะคะ เลือกเป็นสีโครเมียมเพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นเทาดำนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งนี่เลยกระจังด้านหน้านะคะ นี่เป็นสวยๆแบบนี้นะคะเป็นสีดำเมทัลลิกค่ะ ขลิบด้วยสีเงิน โลโก้ข้างหน้าเราเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าให้ดูเป็นไฮบริดเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตัวรถจะมีไฟ daylight มาให้อยู่แล้วนะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี สวยงามเลย ชุดแต่งรอบคันของไรเดอร์ตัวนี้นะคะ เลือกขลิบเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า ให้ความรู้สึกเป็นรถไฟฟ้าเลยนะคะ เต็มที่มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ สวยงามเลยค่ะ
สำหรับล้อของ Xpander Cross Hybrid นะครับก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นสีเทาตัดกับสีเงินนะครับแล้วก็มีแถบสีฟ้าโชว์ให้ดูว่าคันนี้แหละคือ Hybride นั่นเองนะครับแล้วก็บอกเลยนะรุ่น Xpander Hybrid นะครับให้มาพร้อมดิสเบรกทั้งหมด สี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล้อหน้านะครับมีระบบ Active Yaw Control ด้วยนะครับเวลาเข้าโค้งนะครับจะมีระบบช่วยแบบปรับสมดุลนะครับเติมกำลังของล้อนะครับทำให้การเข้าโค้งนะครับง่ายแล้วก็เฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับยางของรุ่นนี้นะครับจะให้มาจากโรงงานเป็นไซส์ขนาด สอง ศูนย์ ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด นะครับขับขี่มีความนุ่มนวลสะดวกสบายนะครับแล้วก็ซุ้มล้อนะครับกาบข้าง ก็จะมีการตกแต่งมาในสไตล์ของ Cross นั่นเองนะครับแล้วต้องบอกด้วยนะจริงๆ body ของตัว Hybride นะครับจะมีการเสริมความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้ปกป้องตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถด้วยนะครับรวมถึงพวกโช้คอัพนะครับช่วงล่างนะครับจะมีการปรับมาเพื่อรองรับน้ำหนักของระบบ Hybride นะครับรวมถึงแบตที่เพิ่มขึ้นมาของตัวรถนี้นะครับความสูงของรถนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับทำให้การลุยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ยังมีตัวราวหลังคาตกแต่งมาเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับนี่พร้อมลุยสุดๆนะครับฟิล์มมาติดให้เรียบร้อยรอบคันนะครับกันสาดข้างติดให้ครบทั้งสี่บานกระจกมองข้างนะครับจะเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยและก็ได้มีการติดตั้งกล้องนะครับนี่ที่ไฟเลี้ยวให้เลยนะครับทั้งสองข้างนะครับเพื่อเป็นกล้องรอบคันนะครับเพราะคันนี้มีการติดกล้องรอบคันเพิ่มเข้าไปด้วยนะมีทั้งกล้องด้านข้างนะครับกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังมาให้ครบเลยนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ดูเฉยๆนะสามารถบันทึกเหตุการณ์เข้าไปในกล้องนี้ให้เลยนะครับนี่กาบข้างนะครับมีมาให้ฮะอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะมีตกแต่งเส้นสีเงินด้วยนะแล้วก็ที่ติดด้านล่างก็คือตัวสเกิร์ตนะครับของไรเดอร์นั่นเองนะครับมีตัดเส้นสีฟ้าให้เป็นสไตล์ของ Hybride นะครับมีตัดเส้นสีเทานะครับเป็นสีเดียวกับรถแล้วก็มีสีดำให้ด้วยนะครับแล้วก็นิดนึงนะครับนี่ Hybride นะครับจะมี emblem ของ Hybride นะครับติดอยู่ด้านล่างของกระจกมองข้างด้านนี้ให้ด้วยเลยนะครับและรุ่นนี้ให้มาพร้อมกุญแจ keyless นะครับทำให้มีปุ่มนะครับปลดล็อกและล็อกรถตรงประตูนี้ให้เลยด้วยนะครับ
ทางด้านท้ายรถนะคะ ตัวรถก็จะมีเสาครีบฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ สวยงามแบบนี้เลยมาจากโรงงานนะคะ มีไฟเบรกให้นะคะ ด้านหลังนี้มีทั้งไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ และอย่างที่บอกของเราเป็นติดแบบกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีกล้องหลังให้ด้วย เข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็จะขึ้นให้อัตโนมัติที่หน้าจอให้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวสเกิร์ตรอบคันของเรานี่ก็สวยงามแบบนี้ ลูกค้าเลือกรับเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ แบบคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกคลิปเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้เลยสวยงาม ฝาท้ายของเราได้ทำเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเปิดจากจุดเปิดตรงนี้หรือว่าเปิดจากในรถก็ได้นะคะ นี่ ก็จะสะดวกสบายอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาทางด้านภายในนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บของรวมถึงกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ฉุกเฉินปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะ มีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมสำหรับตัว Hybride ก็จะมีตัวเก็บแบตเตอรี่ตัวเล็กอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เวลาเปลี่ยนแบตนะคะ ก็มาเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ที่เป็นแม่แรงหรือประแจนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ครบเลย ส่วนตัวรถนะคะเป็นพื้นเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะก็สามารถพับปรับได้ในแถวสามก็พับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะลูกค้าก็สามารถพับเบาะลงไปในกรณีที่ต้องการเก็บของเพิ่มเติมนะคะแบ่งพับได้ตามใจชอบนะส่วนแถวสองก็พับแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้เช่นเดียวกันค่ะปิดฝาท้ายเราก็จะมีสวิตช์ตรงนี้ปิดให้นะคะก็สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับการค่ะ
เราได้เสริมฟังก์ชัน Kick Sensor นะครับ เตะเปิดไว้ให้คันนี้ด้วยนะครับ และสำหรับ Xpander Hev หรือ Hybrid นะครับ จะมาพร้อมเบาะหนังแบบ Heat Guard นะครับ จะช่วยเรื่องของการสลายความร้อนนะครับ และถ้าเป็น Xpander Cross นะครับ จะมาตกแต่งเป็นสีน้ำเงินกับสีดำด้วยนะครับ ให้รถเราดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าที่ตัวเบาะนะ นี่คอนโซลด้านหน้านะครับ รวมถึงแผงข้างประตูนะครับ โอ้โห มาเป็นสีน้ำเงินสวยๆเลยนะครับ และพวงมาลัยนะครับ นี่ตกแต่งมาแบบหุ้มหนังมาเลยนะครับ และเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า มีมอเตอร์ในการช่วยนะครับ หมุนพวงมาลัยนะ และมีการ setting ให้การขับขี่เราง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็นี่เรามีการตกแต่งไฟส่องเท้านะครับ เป็นสีฟ้ามาให้เลย ให้เข้าธีมกับตัวไฮบริดกันไปเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วได้ด้วยนะ เนี่ยกด on ปุ๊บตัวนี้นะครับ แล้วก็ขับล็อกความเร็วที่เราต้องการนะครับ เพื่อให้เราสามารถเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ให้มันวิ่งนิ่งๆ โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งได้เลยด้วยระบบนี้นะครับ นี่ระบบพวก Multi Function ไว้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยก็มีมาให้ครบนะครับ รวมถึงปุ่มการตั้งค่าเมนูของหน้าปัดนะครับ ก็มาให้ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่พอหน้าจอตัวนี้นะครับ มาใหม่แล้วนะ หน้าปัดเป็นดิจิตอลมาให้เลยเนี่ยสามารถเซตค่าต่างๆ หรือเปลี่ยนรูปแบบของหน้าจอตรงที่พวงมาลัยตัวนี้ควบคุมได้เลยนะครับ ระบบไฟ auto นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นั่นเอง เซต auto ไว้ได้เลยนะครับ หรือจะปรับ manual เองก็ได้นะ เป็นไฟหรี่หรือไฟหน้าแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ได้นะครับ ตัวปุ่ม Push Start นะครับเนี่ย Power On นะครับ ตัวนี้เขาเรียก Power On แล้วนะ ตอนนี้เวลา Start นะครับ จะมาเป็นสีฟ้าเป็นสีของไฮบริดมาเลยนะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ ติดตั้งไว้ด้านในแบบนี้ให้เลยด้วยนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นระบบแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วจอของเราได้มีการเปลี่ยนใหม่เป็นจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับ ซึ่งก็ทั้งดูภาพแล้วก็บันทึกเหตุการณ์เข้าไปในจอตัวนี้ให้ได้เลยนะครับ ระบบแอร์รุ่นนี้ก็ให้มาเป็น Max Cool Air นะครับ เย็นเร็วมากนะ สามารถกดปุ่ม Max Cool ปุ่มเดียวครับ เพิ่มความเย็นให้สูงสุด นี่ได้เลยนะครับ มีฮีตเตอร์ด้วยนะ สมมุติอากาศเย็นนะครับ ปรับเป็นฮีตเตอร์เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เกียร์ตัวใหม่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แบบ Shift on Wire นะ เนี่ย มีโหมด Parking นะครับ จิ้มปุ่มเอาได้เลยนะ หรือเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมี shift ด้านข้าง เพื่อเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับ มีโหมด Drive ปกติ แล้วก็มีโหมด Regenerate Brake นะครับ ไว้หน่วงความเร็วเพื่อให้สร้างกระแสไฟฟ้า และกลับไปเลี้ยงแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Hold มาให้ครบ แถมยังมีตัวปุ่ม Drive Mode ด้วยนะครับ เพราะคันนี้เราสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบกันนะครับ นี่นะครับ เป็น อี วี ล้วนก็ได้นะครับ ชาร์จก็ได้ หรือ normal หรือพร้อมลุยในพื้นที่ ผิวต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่ผู้โดยสารแถวสองนะคะ ก็ถือว่านั่งสบายมากๆ นั่งได้ทั้งหมดสามที่นั่ง มี belt ให้ครบทั้งสามตำแหน่ง แต่กรณีที่นั่งสองคนก็สามารถดึงตรงกลางเนี้ยค่ะ มาเป็นที่วางแก้วที่พักแขนได้นะคะ พื้นที่นะก็ยังถือว่านั่งได้สบายเลยโจสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะคะ ก็ถือว่าสบายมากๆ และยังเลื่อนรางได้ด้วยนะคะ ก็ยังขยับหน้าหลังได้อีกนะคะ ในกรณีที่เราจะเพิ่มพื้นที่ให้กับผู้โดยสารแถวสามนะคะสำหรับแถวสองมีพื้นที่เก็บของต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ มีที่จุดชาร์จไฟต่างๆให้นะคะ แล้วก็ในคันนี้เราติดตั้งจอเพดานเพิ่มเติมนะคะ เพื่อความบันเทิงของครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังมีที่เปิดนะคะ เครื่องปรับอากาศด้านหลังนี้เลย เปิดปิดได้ตรงนี้แล้วก็เลื่อนนะคะ ปรับทิศทางลมได้มีทั้งหมดสี่ช่อง แล้วก็มีคอยเย็นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือออกมาเนี่ยก็แบบเป็นความเย็นเลยนะคะ ถือว่าสบายทุกที่นั่งเลยนะคะ แล้วแถวนี้ก็ยังเป็นเบาะฮีทการ์ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังสลายความร้อนได้ดีอยู่นะคะ
การเข้าไปนั่งแถวสามนะครับ เราต้องพับนี่ แถวสองนะครับ พับเอวตัวนี้มันจะดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปนะครับ ข้างหลังนี้จะสามารถนั่งได้สองคนนะครับ ความสูงก็สักประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบน่าจะนั่งสบายกว่านะครับ นี่ตัวนี้ไม่จะมีที่ดึงขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักคอให้ด้วยนะครับ แล้วก็เบลต์มีให้ทั้งสองที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ชาร์จแบตข้างหลังนะครับ จะมีให้อยู่ที่ฝั่งขวานะครับ เป็นที่ชาร์จเหมือนที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ครบทั้งสองที่นั่งเลยนะครับ
และสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ เก้าสิบห้า แรงม้า พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า เลยค่ะ
โอ้โหนะครับ บอกเลยว่ากำลังนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะ แถมความประหยัดนะครับ ก็มาให้เต็มที่ด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้นะครับทำให้อัตราสิ้นเปลืองสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรกันเลยนะครับ
โอ้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะหลักๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักเลยนะคะคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแบบโหทั้งอัตราเอยแล้วก็การขับขี่นะคะ ความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยก็เหมือนได้ขับรถไฟฟ้าเลยค่ะ
นะครับสุดจริงๆเลยนะครับแล้วก็แบตบอกเลยว่าตัวนี้นะครับรับประกันนะครับให้ถึงสิบปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ
ใช่แล้วส่วนระบบ Hev นะคะ ก็รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน ส่วนตัวรถส่วนอื่นเราก็รับประกันให้
อ่า
ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ
โอ้โหนะครับคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับและความคุ้มค่าก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งที่เรามีให้ลูกค้าก็คือตัว Service Package นะครับแพ็กเกจเช็คระยะฟรีห้าปี หนึ่งแสน กิโลนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับแพ็กเกจนี้นะก็จะฟรีทั้งคุมบองค่าแรงรวมถึงเคมีภัณฑ์และอะไรต่างๆตลอดการเข้าเช็คระยะ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนี้เลยค่ะ
โอ้ โหนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยนะครับ
ใช่แล้วและยังเพิ่มความอุ่นใจกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีให้ ห้า ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้โหนี่คุ้มค่าสุดจริงๆเลยนะครับคันนี้ไม่ว่าการตกแต่งนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับสมรรถนะการขับขี่รวมถึงการประหยัดน้ำมันและยังได้แพ็กเกจเช็คระยะฟรีด้วยนะครับ
ใช่การรับประกันวารันตีก็ถือว่าเต็มที่มากๆ และอย่างคันนี้นะพิเศษสุดๆเราทำการส่งมอบให้โดยการขึ้นเทรลเลอร์ลงใต้กันค่ะ
คันนี้ก็มีการตกแต่งเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมีตุ๊กตาน้องหมาเตรียมไว้ให้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวยังไงเราเตรียมไปส่งมอบลูกค้าด้วยกันค่ะ
ไปกันเลยครับ